สวัสดีค่ะ ลูกค้าตามหาร้านเจ้โหดค่ะ ลูกค้าเคยสั่งไปปี หกสิบ นะคะ เอามักเทคเจ็ดนิ้วไป รอบนี้กลับมาสั่งใหม่ค่ะ
ใช้ผ่าเนาะจากจากท่อนใหญ่ๆอ่ะผมทำให้มันเล็กลงแล้วก็เพื่อที่จะเอาขึ้นโต๊ะเลื่อยผมอีกทีหนึ่งโต๊ะเลื่อยสายพานนะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่พี่ซื้อไปนี่มันเป็นมาร์คเทคเนาะเจ็ดนิ้ว
มาร์คเทคเจ็ดเจ็ดนิ้วครับตอนนั้นอ่ะ
แล้วโซ่บาร์ล่ะคะ
โซ่บาร์ก็ยี่สิบห้าครับ
อ๋อ เอาเบอร์เอาเบอร์สั้นไปยี่ห้าน่าจะสามปีแล้วเพราะว่าไล่ดูประวัติของพี่อะซื้อตอนปีหกหกศูนย์
ใช่ ครับ
ค่ะสามปีเพิ่งเสียจะเอาชุดใหม่
ครับ
จัดไปแต่แนะนำเป็นไอ้มาร์คเทคเก้านิ้วนะพี่
เพิ่งเสีย ครับ
ค่ะ ส่งรายละเอียดไปแล้วค่ะ
ได้ได้ได้ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ จัดให้ค่ะ ลูกค้าเก่าตามหาร้านเจ้โหดนะคะ ซื้อไปสามปีเพิ่งมาสั่งใหม่นะคะ เพิ่งเสียว่างั้น อ่า จัดไปอีกหนึ่งตัว หินเจีย มากีต้า เก้า นิ้วรุ่น GA เก้าศูนย์หกศูนย์ ค่ะ เอาไปใช้กันยาวๆเลย ถ้าต้องการสินค้าดีคุณภาพเยี่ยมพรีเมียมนะคะ ต้องร้านเจ้โหด บุญสุขเกษตรค่ะ